สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งกับ Channel Bankthemaster นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวขาตั้งสำหรับมือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ จาก Joyroom ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ โอเค ก็ที่กล่องนะครับมีเขียนบรรยายไว้ว่าเป็น adjustable desktop phone holder นะครับ แล้วก็มี2สีสีขาวกับสีดำ โดยตัวที่ผมเอามารีวิวเป็นสีดำนะครับ เป็นของยี่ห้อ Joyroom รุ่น JR-ZS203 นะครับ มีสติกเกอร์แปะไว้ด้วยว่าเป็นของแท้ 100% จาก Joyroom เองเลยนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของกล่องด้านหน้าก็จะมีบอกเท่านี้ มีสติกเกอร์ยืนยันอีกจุดว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% นะครับ ไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใด โอเค อันนี้ก็เป็นกล่องด้านหน้านะครับ รูปกล่องด้านหน้าเนี่ยจะโชว์ตัวที่เป็นสีขาวนะครับ กล่องด้านข้างก็จะบอกส่วนประกอบก็บอกแล้วว่ามันยื่นได้นะ เหมือนกันทั้งสองด้านครับ ด้านหนึ่งเป็นภาษาจีน อีกด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับ มีบอกชื่อรุ่น บอกสี บอก ลักษณะ บอกขนาด บอกน้ำหนักอะไรแบบนี้หมดเลยนะครับ โอเค ซึ่งเขาเขียนน้ำหนักไว้ที่ 250 กว่ากรัมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่า 257 กรัม เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะหนัก 257 กรัมจริงไหมนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่านี่สามารถใช้วางมือถือได้ สามารถปรับความสูงได้ แล้วก็มีตัวกันลื่นซิลิโคนที่ฐานด้วยนะครับเนี่ย โอเคเลย แล้วก็การปรับอะไรอย่างนี้เนี่ยสามารถปรับได้โดยใช้มือแค่ข้างเดียวนะครับ อันนี้ก็มีบอกว่าวัสดุเนี่ยตัวขาตั้งมันจะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ที่ฐานเป็นพลาสติก ABS นะครับ โอเค มี QR code ที่น่าจะสแกนไปแล้วน่าจะเป็น QR code WeChat ของ Joyroom House นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงก็ลองไปสแกนดูกันนะครับ ด้านหลังก็มีบาร์โค้ด มีรายละเอียดสินค้าบอกรุ่น บอกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ มีบอกว่าผลิตในประเทศจีน โอเค แล้วก็มีรูปสินค้าอีกแล้ว ที่มุมบนก็มีสติกเกอร์เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยในส่วนของกล่องนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นขาตั้งอะเนาะ จะมีอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มีขาตั้งที่ห่อมาด้วยซองพลาสติก อย่างดี มีแค่นี้เหรอครับ ก็ขาตั้งครับ จะเอาอะไรมากมาย จะให้แถมสายชาร์จก็ไม่ใช่เรื่อง ก็มีเท่านี้เลยครับ ทั้งกล่อง โอเคครับ เก็บกล่องไป ก็วัสดุนะครับ ก็ตามที่เขาบอกนะครับ มีตรงที่ใช้วางเนี่ยมีเป็นซิลิโคนกันเป็นรอยอะไรอย่างนี้ ตัวขาตั้งเนี่ยเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตรงฐานมันเนี่ยเป็น พลาสติก ABS นะครับ ก็ดูแล้วสีดำก็ค่อนข้างสวยงามดีทีเดียว ข้างหลังตัว ที่ใช้ปรับองศามุมก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ตัวที่ใช้ปรับความสูงขึ้นลงก็ดูแข็งแรงดีเช่นกัน ก็ไม่ต้องมีกลไกล็อกอะไรเลยครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีเป็นตัวกันลื่น เป็นแผ่นซิลิโคนกันลื่นอยู่ยึดมุมทั้ง4มุมด้วยนะครับ ก็เวลาปรับส่วนสูงเนี่ยอาจจะต้องใช้2มือในการปรับมือหนึ่งยึดไว้และอีกมือหนึ่งดึงขึ้นดึงลง เพราะว่าตัวที่ใช้ปรับส่วนสูงเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ ไม่ต้องมานั่งไขอะไรเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราดึงขึ้นก็จะคาอยู่ณตำแหน่งที่เราต้องการเลยครับ การปรับมุมเนี่ยก็สามารถหัดขึ้นหัดลงได้อิสระ อันนี้ปรับมุมเนี่ยใช้มือเดียวกับที่เขาเขียนไว้ที่กล่องนะครับ ก็แข็งแรงดีเช่นกันครับ ไม่ต้องออกแรงมาก แต่เวลาที่เราวางมือถือหรือว่าแท็บเล็ตลงไปแล้วเนี่ย ไม่มีการที่มันจะเคลื่อนไหวหรือว่าองศาปรับเองได้เลย ในส่วนของความสูงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะตรงกับที่กล่องที่เขาเขียนไว้ไหม ถ้าวัดเฉพาะตัวจากฐานขึ้นมาจุดสูงสุดของขาตั้งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 15 เซนติเมตรได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ช่วยยื่นขึ้นมาใกล้กับระดับสายตามากขึ้น ทำให้เราลดปัญหาเรื่องเวลาการที่เราจะต้องก้มหน้าลงไปเพ่งมองจอนะครับ สำหรับถ้าเกิดว่ายืดส่วนสูงขึ้นมาสุดเลยแล้วนะครับเนี่ย ความสูงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากเดิมจากที่เราไม่ยื่นเนี่ย ประมาณสักเกือบๆ10 เซนนะครับ ประมาณ 9 เซนติเมตรพอดีเป๊ะเลยครับ ก็ถือว่ายื่นขึ้นมาได้สูงพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนสูงโดยรวมก็จะเกิน 20 เซนติเมตรขึ้นไปอีกนะครับ สุดไม้บรรทัดที่ผมใช้วัดไปเลยครับ น้ำหนักนะครับที่กล่องก็เคลมไว้ว่าหนัก 257 กรัม ผมลองมาชั่งเองได้ 258 กรัม ก็ถือว่า แทบจะเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักไม่เบาเกินไปครับ กำลังดี สำหรับการใช้งานจริงนะครับ ก็ตัวขาตั้งเนี่ยวางได้ทั้งมือถือและก็แท็บเล็ตเลยนะครับ โดย จะวางแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ครับ เพราะว่าตัวฐานที่มันใช้วางเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างมั่นคง ตัวน้ำหนักเยอะค่อนข้าง มีความมั่นคงสูง เวลาเราจิ้มอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ อาจจะมีสั่นๆบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เสียอรรถรสในการใช้มือถือหรือแท็บเล็ตแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ มั่นคงแข็งแรงดี ไม่มีใช้อยู่แล้วก็มือถือตีลังกาตกลงไปจากที่วางเลยนะครับ โอเค ก็ลองยื่นขึ้นมาในตำแหน่งที่สูงสุดดูบ้างนะครับ ก็แน่นอนอาจจะต้องใช้2มือนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว แต่พอเรายื่นขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับที่ผมบอกไปก่อนหน้าก็คือ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งไขกลไกล็อกอะไรเลย พอเรายื่นขึ้นไปถึงระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ยมันก็จะคาอยู่ที่ระดับนั้นเลยครับ และเราไม่จำเป็นต้องยื่นขึ้นมาสูงสุดก็ได้นะครับ เราแค่ เราจะยื่นขึ้นมาแล้วก็หยุดที่บริเวณไหนก็ได้ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าก็ยังมีความมั่นคงเหมือนกับลำดับต่ำสุดเลยนะครับ อาจจะมีสั่นๆบ้างแต่อันนี้มันเกิดจากโต๊ะผมมากกว่านะครับ โต๊ะผมค่อนข้างโยกๆนะครับ แต่ว่าตัว ขาตั้งเนี่ยค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ คือทำให้มือถือของคุณเนี่ยไม่หล่นลงไปจากตัวขาตั้งแน่นอนครับระหว่างที่คุณใช้อยู่ไม่ว่าจะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ค่อนข้างมีความมั่นคงไม่ว่าจะคุณจะจิ้มตรงไหนของจอนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าตรงที่วางมือถือเนี่ยเขามีรูเว้นไว้ข้างล่างทำให้เราสามารถเสียบสายชาร์จแล้วก็ใช้ไปด้วยในแนวตั้งได้นะครับซึ่งอันเนี้ยขาตั้งพวกที่มันวางไว้บนโต๊ะระดับเดียวกับบนโต๊ะบางตัวเนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถใช้แนวตั้งแล้วก็เสียบสายชาร์จใช้ไปด้วยเพราะว่ามันจะติดตรงตูดมันนะครับ โอเค ลองใช้กับมือถือไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับแท็บเล็ตมั่งนะครับแท็บเล็ตที่ผมจะใช้นะครับเป็น iPad Pro 9.7 นะครับ แล้วก็ใส่เคสด้วยนะครับ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องถอดเคสเลยครับ คุณก็สามารถวางลงไปทั้งที่ยังใส่เคสได้อยู่เลย ตัวที่ ขาไอตัวขามันที่ใช้วางแท็บเล็ตเนี่ยมันกว้างพอแล้วก็แข็งแรงพอที่จะวางแท็บเล็ตลงไปทั้งที่ใส่ในเคสได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นคงและก็แข็งแรงเลยนะครับ หลังวางไปแล้วเนี่ยก็สามารถ จิ้ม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 บริเวณไหนก็ได้บนจอโดยที่ตัว iPad มันไม่ตีลังกาหล่นออกมาจากตัวขาตั้งนี้เลยนะครับ อาจจะมีโยกๆบ้างเทียบกับมือถือ แต่ว่ามันก็จะยัง คงวางอยู่อย่างมั่นคงไม่มีเด้งลงไปจากตัวขาตั้งเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ผมไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่แม่ค้าไม่ใช่ร้านค้าแต่อย่างใดนะครับ ตัวผมเนี่ยไปได้ตัวขาตั้ง Joyroom เนี่ยมาจากตอนที่เดินเสือป่านะครับ ได้มาในราคา 200 บาท ซึ่งก็ไม่ถูกไม่แพงเกินไปนะครับ ผมลองดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆแล้วขาตั้งเนี่ยอาจจะมีอีกหลายยี่ห้อเลยที่แบบออกแบบมาเหมือนกันเป๊ะ 100% นะครับ แต่ว่าแค่ตียี่ห้อต่างกัน น่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆก็ท่าน ผู้ชมผู้ใดในที่สนใจอยากจะได้ขาตั้งตัวนี้นะครับ ก็ลอง search เข้าไปในเน็ตได้เลยครับ ก็อย่างเท่าที่ผมลองดูเนี่ยจะมีของยี่ห้ออ่านว่าอะไรเนี่ย Choetech นะครับ ก็ราคาก็จะใกล้เคียงกับที่ผมซื้อมาอาจจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าเหมือน 100% เลยครับ แค่ตีตาเป็นยี่ห้อ Choetech แทนที่จะตีตาเป็นยี่ห้อ Joyroom เหมือนกับของผมนะครับ ก็อาจจะ search ลงไปใน Google เป็นชื่อรุ่นตามนี้ก็ได้ครับ Joyroom JR-ZS203 นะครับ ก็ถ้า search เข้าไปก็จะมีหลากหลายผลการค้นหาจากหลายๆร้านหลายๆเว็บไซต์เลยครับ ก็ลองเข้าไปหาดูก็สรุปแล้วนะครับ
กันได้นะครับ
ขาตั้ง Joyroom ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าราคานะครับ สมค่าตัวแล้วก็ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ปัจจุบันผมก็ใช้ขาตั้งนี้เป็นขาตั้งหลักแล้วนะครับ จากที่ผมซื้อขาตั้งมาใช้ก่อนหน้าเนี่ยหลายอันเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมชอบมากที่สุดแหละ เพราะว่ามันสามารถลดอาการปวดคอที่ผมต้องก้มคอลงไปคอยเพ่งอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็สามารถลดตรงนี้ไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับ มีคำถามอะไรสงสัยก็ถามมาในคอมเมนต์ได้ ถ้าเกิดว่าผมว่างจะมาตอบให้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี gadget หรือว่า IT อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตาม เพื่อที่จะติดตามผลงานของผมในอนาคตต่อๆไปได้นะครับ ผมก็จะหาของมารีวิวเรื่อยๆ อาจจะเป็น accessory อะไรพวกนี้ หรือว่าอาจจะเป็นพวก gadget อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าผมว่าง ผมก็อาจจะไปตามถ่ายงาน BNK บ้าง แต่ก็อาจจะน้อยๆลงไปบ้างนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้มากๆนะครับ ก็สวัสดีครับ